เปิดดวงลัคนาราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเดือนที่เงินเต็มเป๋าเข้ารัวๆมีเกณฑ์เดินทางงานดีๆมีมาเพียบ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมีนทุกคนเลยครับ EP นี้ครับเดือนพฤศจิกายนแล้วครับมาช้าแต่มานะแล้วมาแบบยิ่งใหญ่มาแบบจะร่ำจะรวยกันแล้วนะครับชาวมีนครับสิ้นปีนี้มีเกณฑ์ร่ำรวยไปฉลองปีใหม่ได้มีอย่างมีความสุขแน่นอนครับ เพราะดาวอังคารนี่ผมยกให้เป็น MVP ของเดือนพฤศจิกายนนี้เลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวการเงินครับของชาวมีนโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงก็เงินมั่นคงเงินหนักแน่นและเป็นเทวีโชคมีโชคอีกทำน้อยได้มากอีกโอ้โหเป็นไงล่ะครับเริ่มต้นมาก็ยินดีด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขยันตั้งใจทำงานไม่ลุยไม่ลาออกไม่ขี้เกียจนะครับบอกเลยจะดีมากๆและอาจารย์ไม่ได้ดูแค่เรื่องเดียวนะครับอาจารย์จะดูให้ครบทั้ง 5-6 เรื่องนี้แบบละเอียดเลยนะครับเอาไปวางแผนชีวิตได้ดีอย่างแน่นอนหรือสิ่งที่ตามหาอาจจะอยู่กลางคลิปท้ายคลิปอะไรเงี้ยก็จะบอกกันหมดเลยและถ้าฟังแล้วชอบใจอย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆได้นะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องที่กำลังพูดไปเลยครับเงินเงินทองทองคือดาวอังคารครับเป็นดาวการเงินของชาวมีนครับแล้วบอกเลยนะครับเรื่องเงินของชาวมีนเนี่ยผมเชื่อว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลย ประมาณกันยาตุลาปีที่แล้วเลยก็ว่าได้โอ้โหดาวอังคารการเงินเดินวิปริตไปครึ่งปีพอเดินหน้าก็เดินหน้าได้ตำแหน่งเป็นนิดแล้วก็เข้าเรือนอริเข้าเรือนมรณะโอ้โหมันเหมือนชีวิตจะดีก็ไม่ดีจริงๆสักทีอ่ะนึกออกไหมครับเป็นกันไหมถ้าเป็นคอมเมนต์มาบอกกันเลยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันหาได้จ่ายไปตลอดแล้วมันแทบไม่พอแต่ตั้งแต่26ตุลาคมที่ผ่านมานี้ครับ ได้เกษตราธิบดีเทวีโชคมันจะมีเข้ามาแบบเบิ้ลๆเข้ามาแบบยิ่งใหญ่เลยดาวได้2ตำแหน่งแปลว่าจะได้จากทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังอ่ะได้หมดอ่ะยิ่งใครทำหลายงานหลายจ็อบใครหารายได้หลายทางอ่ะยิ่งเข้าหมดอ่ะยิ่งดีครับ เพราะดาวอังคารการเงินไปอยู่ในภพสุภะไงสุภะก็แปลว่าสำเร็จอ่ะ ดาวเกษตรผลิตเอาซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองก็ประสบความสำเร็จด้านการเงินการเงินแปลว่าหาเงินได้เยอะโอ้โหใครทำธุรกิจซื้อมาขายไปอะไรเนี่ยนะธุรกิจ business ก็จะรีบไปคุยกับลูกค้าเลยครับก็จะดี นะแล้วยิ่งดาวพฤหัสอีกเห็นไหมเป็นดาวการงานแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอุดได้อุดมเกณฑ์ได้อุดอีกเห็นไหมนี่ก็ได้2ตำแหน่งการเงินก็ได้2ตำแหน่งจะไม่ดีได้ยังไงล่ะครับ MVP ไหมล่ะเพราะนั้นก็รีบลุยรีบทำไปเลยครับแล้วยังในเรือนการเงินอีกครับมีดาวเกตมาลอยอีกตั้งแต่9พฤศจิกายนเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยหนุนก็ช่วยนำให้เราได้รวยให้เงินได้ทองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเงินเรื่องทองได้ขอโชคขอลาภได้เลยเป็นไงชัดไหมครับชาวมีน ฟังแล้วก็อย่าลืมครับไปลงมือทำครับไม่ใช่นอนรอก็จะอดนะครับดวงดาวเป็นผู้เปิดโอกาสแต่ถ้าจะได้มันต้อง action planning doing ลงไป รีบทำเยอะๆได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ดาวอังคารการเงินเราเนี่ยเห็นไหมอยู่แบบ stand alone ไปถึงที่วันที่17พฤศจิกายนช่วงนี้จะปลอดอุปสรรคไม่ค่อยมีจะมาง่ายและมาเยอะแต่พอมีดาวอาทิตย์มาร่วมวงด้วยเป็นไงเป็นคู่ศัตรูไงอาทิตย์ผิดอังคารอ่ะมันก็ต้องได้น้อยลงหรือจะมีขั้นตอน process มากยิ่งขึ้นเช่นทำ2ครั้งเคยได้100ล้านแต่มันก็ต้องเป็น3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งถึงจะได้100ล้านเป็นตัวอย่างเข้าใจไหมหลัง17พฤศจิกายนเพราะว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยลุยเลยลุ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 ยทำเนี่ยฟังน้ำเสียงผมก็รู้ว่ามันต้องทำยังไง ต้อง active อยู่แบบเต็มๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นการเงินบอกเลยครับมีเกณฑ์จะสดใสมีเกณฑ์จะโดดเด่นได้จากตัวเองได้จากคนเปย์ก็ได้นะเพราะเทวีโชคคืออะไรนารีอุปถัมภ์ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ยเห็นไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ นะเพราะนั้นตั้งใจทำมันจะมีทั้งได้เองแล้วก็ได้แบบฟุกๆหรือคนไปบอกต่อหรือดีก็มีคนแนะนำอะไรโอ้โหให้มันได้เงินได้ทองอ่ะก็ต้องถ่ายอย่างเงี้ยนี่คือจังหวะที่ผมบอกเลยว่าดีที่สุด ในช่วงปีนี้เลยเนี่ยรวยสุดของมีนในปีนี้ชัดเจนคือเดือนพฤศจิกายน เพราะนั้นมีความหวังแล้วใช่ไหมมีกำลังใจไปลงมือทำได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภก็ดาวเสาร์เห็นไหมเดินหน้าวันที่15พฤศจิกายนครึ่งเดือนหลังนี้โดดเด่นมากและยิ่งดาวการเงินเป็นเทวีโชคซื้อกับผู้หญิงเสี่ยงโชคกับผู้หญิงไว้ก่อนนะครับจะเป็นการดีหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะดาวเกตก็เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็เทพที่เป็นผู้หญิงอ่ะเจ้าแม่จามเทวีเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่จงอางเจ้าแม่สายทองเจ้าแม่เจ้าแม่ทั้งหลายเนี่ยไปไหว้เหอะพระแม่รัศมีพระแม่อุมาเทวีอะไรเงี้ยพระแม่สุภัตวตีที่ผมนึกออกนะถ้าเรามีเจ้าแม่อะไรของเราพระแม่ธรณีอะไรเงี้ยไปไหว้ไปขอพรไปจุดธูปเลขไปเสี่ยงเซียมซี ก็มีสิทธิ์ที่จะถูก นะครับตรงจุดนี้หรือซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนหรือได้เลขจากผู้หญิงแฟนเราเป็นผู้หญิงแฟนบอกเลขอะไรแล้วไปซื้อแล้วถูกก็ได้ได้หลายเคสหลายกรณีหรือตัวเราเป็นผู้หญิงอยู่แล้วจะเอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราไปซื้อเลยก็ได้นะเลขอายุเลขวันเกิดเลขเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะนั้นก็โดดเด่นครับในเรื่องการเงินและโชคลาภ นะครับแล้วดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพปุตตะอีกปุตตะก็แปลว่าเสี่ยงโชคอีกได้ตำแหน่งอุดอีกถึงแม้จะพักองศาบอกเลยวันที่8พฤศจิกายนพักเนี่ย พักและตำแหน่งอุดเนี่ยมันก็ไม่ต้องกังวลนะไม่ได้พักไปอยู่ในเรือนอริมรณะนะมันจะได้โอ้โหเหนื่อยหนักอะไรเงี้ยแค่ระวังสุขภาพแค่นั้นเองนะหรือทำอะไรหรืองานการมันก็จะเป็นงานเก่าหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ายังสำเร็จอยู่ยังไปได้นะครับอย่าไปกังวลอย่าไปแบบโอ้โหตีโพยตีพายดาวพักชีวิตจะตกต่ำ มันตกต่ำมาตั้งแต่ดาวพฤหัสเราเจอดาวเสาร์เจอดาวราหูเป็นประกบกับดาวมฤตยูเป็นปากในช่วงที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เป็นอุดเพราะนั้นมั่นใจสบายใจลุยทำ ลงมือ บวกกับดาวศุกร์เห็นไหมครับ4พฤศจิกายนครับถึง28พฤศจิกายนไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่ามีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์เข้าไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแก้แล้วไปทำให้เขาดีขึ้นและประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเงินมีทองก็ได้หรือทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศ International Import Export ไลฟ์สดอะไรก็ทำไปเถอะจะประสบความสำเร็จดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพุธอีกเป็นคู่มิตรกัน นะครับจังหวะนี้มีแต่ดาวดีๆเข้ามาแล้ว ตื่นตัวตื่นรู้ขยันตั้งใจทำเลย นะครับจะประสบความสำเร็จ นะหรือใครสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วก็ยิ่งเสริมดวงดีให้กับเราได้อีกนะครับเป็นไงฟังแล้วใจฟูกันไหมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมทายตามดวงนะไม่ได้ทายเอาใจทายตามดาวจรแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะบอกว่ารวยแล้วมีนทุกคนจะต้องรวย100 ล้านเหมือนกันหมดโอ้โหถ้ามันได้อย่างนั้นก็ดีนะครับที่บอกนี่คือถ้าดาวอังคารเดิมตอนเกิดท่านเด่นน่ะ เป็นเกษตราธิบดีเป็นราชาโชคเทวีโชคเป็นอุดเป็นลาภะอย่างเงี้ยจะได้เยอะแต่ถ้าไม่ใช่มันก็น้อยลดหลั่นกันออกไปถ้าจะอยากรู้จริงๆจังมันก็ต้องมาจองคิวดูดวงกันนะครับมันถึงจะบอกได้และท่านใดที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศอุ๊ยดูไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่ครับยุคนี้ออนไลน์แล้วครับท่านนี้อยู่ดูจากเยอรมันครับเห็นไหมก็ยังมาดูดวงได้เลยงั้นใครอยู่ทั้งไทยทั้งเทศอยากดูได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจผมครับ add ไลน์ @k65 แล้วก็จองมาได้เลยนะครับดีได้อย่างแน่นอนดูละเอียดแน่ๆนะครับมาดูเรื่องการงานกันบ้างการงานก็ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอุดก็มีงานเข้ามีโปรเจกต์เข้าได้โปรเจกต์ใหญ่เพราะเป็นอุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพักองศาก็เป็นงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆสินค้าเก่าๆก็ปัดฝุ่นออกมาทำใหม่หน่อยก็จะเป็นการดีหรือทำแล้วมันจะมีขั้นตอน process มากขึ้นนิดหน่อยก็ไม่ต้องเป็นกังวลก็ยังจะสำเร็จได้อยู่หรืองานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ไปต่อได้แต่งานมันทำให้มีเงินไงเพราะนั้นก็ต้องตั้งใจทำงานตั้งใจหาเงินเอาให้เต็มที่กันไปเลยเรียกว่าเดือนนี้เอาให้สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยตั้งเป้าดีๆเลยครับมันจะได้ประสบความสำเร็จเพราะอังคารอยู่ในภพสุภะ อังคารคือกล้าแข็งขยันขยันและจะสุภะขยันและจะสำเร็จตั้งเป้าเลยจะเอากี่ล้านกี่ร้อยล้านแล้วลงมือทำอย่างเต็มที่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยฟ้าดินเอ่ยโอ้โหมันมีเหตุให้ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับบอกเลยหรือใครทำออนไลน์ไลฟ์สดเยอะๆทำคอนเทนต์เยอะๆลงเยอะๆก็จะเป็นอะไรที่ดีกับเรานะครับฝากไว้ด้วยนะโอ้โหการเงินเด่นการงานก็ดีการเรียนก็ไม่ต้องเป็นปัญหาและดาวอังคารก็ขยันนะขยันอ่านขยันเรียนขยันศึกษาหาความรู้ก็จะสอบติดประสบความสำเร็จได้ในช่วงเดือนนี้เหมือนกันนะครับ และท่านนี้ก็มาดูดวงกับผมครับก็ที่ผมอ่านเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะอวดอวยตัวเองไม่ใช่นะครับก็คือท่านที่มาฟังผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะดูดวงส่วนตัวแหละเพราะดูแม่นๆต้องดูส่วนตัวบวกดาวจรท่านนี้ก็เป็นตัวอย่างว่ามาดูแล้วก็บอกว่าสบายใจถึงแม้ดวงไม่ดีก็ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายแถมคุยสนุกมีพลังบวกตลอดเวลาคุยกับอาจารย์ทีไรเหมือนได้ทั้งกำลังกายกำลังใจสบายใจขอบคุณมากค่ะและอันนี้ก็เป็นปณิธานของผมในการดูดวงใครมาดูกับผมไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยหรือดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องดีกลับไปสบายใจกลับไปมีทางออกมีทางแก้มีทางรอดผมนี่คือตัวแก้เลยเพราะมันเป็นงานผมเป็นดวงผมเป็นหน้าที่ผมเพราะนั้นผมมั่นใจมากถ้าใครมาดูผมต้องสบายใจกลับไปหรือใครดูแล้วไม่สบายใจอยากได้เงินคืนก็บอกผมมาเลยผมก็โอนคืนให้แต่มันก็ไม่มีนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้น add ไลน์ @gate65 แล้วก็จองมาได้เลยครับ นะแล้วเราจะมาดูของปีหน้าให้ด้วยก็ได้นะ ความรักก็สุขสดใสในระดับหนึ่งเพราะดาวพุธดาวคนรักปัตตานีไปอยู่กับดาวศุกร์พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมสารน่ะก็แปลว่าแฟนจะมาขอมีอะไรกับเราหรือเราจะไปมีอะไรกับใครก็ได้มันจะมีแบบเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเสพโสมจนสมสารน่ะมีเสน่ห์มี sex appeal แต่ก็อยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าทำอะไรก็อย่าได้ประเจิดประเจ้อนะครับหรือบางทีก็ มีอยู่แล้วก็อย่าไปทำอะไรมรณะถ้ามีอยู่แล้วถ้ามีคู่อยู่แล้วมรณะคืออ๋อเปลี่ยนบรรยากาศ ไปตามต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นอกเปลี่ยนสถานที่แต่ถ้ายังโสดแล้วไปเผลอมีอะไรกับใครช่วงนี้มันก็จะแบบลับๆเปิดเผยไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ถ้าเป็นเหตุผลแบบถ้าพื้นดวงท่านไม่ดีนะเช่นแบบมีดาวคู่ชู้อยู่อังคารราหูคู่ท่านทักอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แสดงว่าท่านอาจจะไปเป็นชู้เขาก็ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยแต่ถ้าไม่มีมันก็แค่แบบโสดๆทั้งคู่แต่ว่ามันยังเปิดเผยไม่ได้อาจจะ ช่วงนี้ต้องลับๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเอาก็แล้วกันเอาตามความเหมาะสมแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนปุตตะมีเกณฑ์จะมีลูกมีบุตรนะครับเพราะนั้นช่วงนี้มันมีดาวได้เสพโสมกันเนี่ยก็ดูด้วยถ้าพร้อมอยากมีบุตรมีได้เลยแต่ถ้าไม่พร้อมต้องป้องกันต้องคุมกำเนิดนะครับไม่งั้นมาแล้วจะยุ่งจะวุ่นวายไปกันใหญ่และดาวอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่4ถึง28เนี่ยโอ้โหมันก็10-20 วันนะมันก็หลายวันอยู่เพราะนั้นระวังตั้งครรภ์ด้วยนะถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะไปทำเขาท้องก็จะดูไม่ดีเห็นไหมผมบอกกันหมดบอกกันเกลี้ยงเลยนะครับ นะ ส่วน อีกอันหนึ่งจะทายว่าอะไรคู่ไปอยู่มรณะคู่ป่วยคู่เจ็บก็ได้ก็ดูแลกันดีหรือพูดกับคู่กันดีๆถ้าพูดกันดีได้ก็จะไม่ค่อยทะเลาะไม่ค่อยมีปัญหาต่อกันก็ได้นะครับตรงจุดนี้นะ ในส่วนของครอบครัวล่ะ ครอบครัวก็แน่นอนครับดาวพุธเหมือนกันเลยพันธุไปอยู่มรณะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถซ่อมบ้านซ่อมรถเลขบ้านเลขรถออกก็ได้ นะครับ ระวังเกี่ยวกับระบบน้ำเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำครับเห็นไหมหม้อน้ำน้ำรั่วน้ำแอร์น้ำอะไรในรถ หรือท่อประปาแตกในบ้าน น้ำรั่วน้ำซึมน้ำหยดก๊อกรั่วเปลี่ยนก๊อกใหม่เปลี่ยนฝักบัวใหม่อะไรมันได้หมดเลยเห็นไหม ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือพูดจาคนในบ้านดีๆหรือคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยขับรถก็ระวังไปเฉี่ยวไปชนได้หมดนะครับตรงจุดนี้เพราะอยู่ในเรือนมรณะไงเราก็ต้องไม่ประมาทแล้วกันในเรื่องนี้แต่เรื่องที่ดีคือเรื่องอะไรครับงานกับเงินครับชัดเจนบอกได้เลยนะครับยินดีด้วยนะครับ มาเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ สุขภาพครับ ก็แน่นอนดาวพฤหัสจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่8พฤศจิกายนนี่แหละระวังดูแลสุขภาพโรคเก่ากำเริบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นทำไมเป็นแล้วไม่หายเป็นแล้วเป็นนานหรือหายจากโรคนี้ก็เป็นโรคนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็ดูแลตัวเองหน่อยอาหารการกินสุขภาพ ใช่ไหมออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับแล้วดูดวงเนี่ยผมดูแล้วไม่ต้องเครียดอะไรมาก เพราะจริงๆดูดาวดวงดาวมาในทางที่ดีนะครับและดาวพักเนี่ยไม่ได้พักแป๊บเดียวนะครับพักไปยันโอ้โหอีก 2-3 เดือนเลยนะครับถึงกุมภามีนาปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพต้องดูแลอย่างตลอดเวลา นะห้ามประมาทไม่ได้เนาะ เนี่ยแล้วยังมีดาวศุกร์กับดาวพุธอีกอยู่ในเรือนมรณะโรคอันเกิดจากน้ำ ภัยทางน้ำเช่น ห้องน้ำมันลื่นไงเข้าไป วันอื่นลื่นก็ไม่เป็นไรช่วงพฤศจิกาลื่นแล้วมันล้มเท้าพลิกเท้าแพง กระดูกกระเดิกอะไรไปอีกเนี่ยต้องอยู่ในที่แห้งนะครับหรือไปเที่ยวทางน้ำก็ระมัดระวังหน่อยสิระวังน้ำคลื่นซัดอะไรอย่างนี้น้ำป่าไหลหลากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วพูดได้เลยครับพูดเลยนะดูกันเลยนะชาวมีนหรือใครที่มาฟังอยู่เนี่ยผมกล้าพูดเลยครับดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำ4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเดี๋ยว4 พฤศจิกายนฝนตกครับจริงๆมันเข้าหน้าหนาวมันไม่ควรตกแล้วถูกไหมเดี๋ยวจะมีพายุหรือจะมี depression มีมรสุมฝนตกในประเทศไทยอีกแน่นอน มาดูกันแต่อาจจะไม่ได้ตกทั้งเดือนหรอกอาจจะตกแค่ช่วงแรกครับ4 5 6 7อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงียบไปมันเกี่ยวกับน้ำไงเพราะฉะนั้นชาวมีนก็ระวังภัยอันเกิดจากน้ำ อะไรอย่างเงี้ยกินน้ำก็ต้องกินน้ำแก้วสะอาดจะไปกินน้ำต่อคนอื่นหรือเป็นน้ำก๊อกน้ำอะไรไม่ได้เดี๋ยวมีเชื้อโรคเห็นไหมดูให้หมดละเอียดเลยเนี่ยน้ำก็คือน้ำอ่ะเนาะ ไปอยู่ในเรือนมรณะอ่ะนะ ฝากให้แบบละเอียดเลยนะแล้วคนนี้ก็มาดูดวงกับผมอีกแล้วครับดูกับอาจารย์เกตเทวาครับดูละเอียดไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคด้วยครับบอกละเอียดยิบไม่มีกักเลยนี่นะก็จะได้ทุกท่านจะได้รู้ว่าดูแล้วเป็นยังไงจะได้มั่นใจครับมาดูกันได้เลยไม่มีหลอกไม่มีโกง ต่อมาครับเลขมงคลนำโชคก็เลข3ไงเป็นเทวีโชคก็เลยเป็น9583ครับขอให้ชาวมีนรวยๆนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ สุดท้ายครับเมื่อกี้ที่ผมบอกเลขนำโชคสีนำโชคใช่ไหมครับคุณผู้หญิงท่านนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่เอาไปใช้จริงก็ปรากฏว่าเปลี่ยนเลขก็ได้ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว3ใบในรอบหลายปีนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ใหม่ตามอีกครับที่ผมบอกเรื่องสีก็ถูกได้เงินได้รางวัลมันดูกับผมมีแต่ได้กับได้นะครับยังไงคุ้มค่าแน่นอนค่าครูอยู่ที่999 บาทบอกกันเลยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครพร้อมใครไม่ติดอะไรรีบจองมาเลยครับได้รีบจัดคิวให้ผมก็ full time แล้วนะครับถ้าติดบอกคิวแล้วติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เลื่อนจนกว่าจะหาคิวกันได้ไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้หรือจะบอกคิวที่ต้องการมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็จองมาแล้วถ้าจัดได้ก็จัดให้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปครับจะมีบอกครับว่าที่ดูกับผมมันลึกละเอียดแค่ไหนผมดูได้ละเอียดมากแค่ไหนแล้วกันคืออธิบายวิธีการดูดวงของผมแหละจะได้เข้าใจตรงกันเนาะแล้วก็มีภาพรูปดวงด้วยเอามาทำเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลก็ยิ่งดีอยากได้ก็ฟังตามนี้ให้จบได้เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ 4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับเรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา